เนี่ยร้องคือซ้อม อย่าเจนนะ อย่าแข็ง
เอา คือความชัดเจน
เจนยังวะ โอ้ย
โอ้ย มันก็ว่าได้ซ้อมมั่งสิเนาะ
มา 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 อย่าเถียง
คือความในใจว่าคิดจั่งใดกับน้องได้บอก รักจริงน้องพร้อมจะรอ แต่ที่ร้องขอคือความชัดเจน
เจนอีกละ
โอ้ย มันเจนมันไม่สั่น
เจน นุ่มๆ นุ่มๆ
ซ้อมมันคือว่าได้ บัดไปมันคือบ่ไป
เฮ็ดเสียงใหญ่ๆ นุ่มๆ
เจน
ไป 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 ไป
บอกความในใจว่าน้องพร้อมจะรอ แต่ที่ร้องขอคือความชัดเจน
เออ คือแน่ เว้ายาก ศูนย์เด้อนี่น่ะ
แต่มันได้ไหมล่ะ
โอ้ เว้านำ เว้าปานนี้ เว้านำเด็กน้อย
เอา รักจริงน้องพร้อมจะรอ แต่ที่ร้องขอคือความชัดเจน
เออ ใครแน่บัดนี้ ไป ไปต่อไปเลย
ได้ปะ
ได้อยู่ครับ